โดนอีกแล้ว แต้วร่วมเฟรมครอบครัวไฮโซณัย แต่ถูกแซะโยงถึงอั้ม วันก่อนมีภาพของนางเอกแต้วณฐพรถ่ายภาพร่วมเฟรมกับครอบครัวของแฟนหนุ่มไฮโซณัยปณัยในงานวันเกิดของน้องชายฝ่ายชาย ซึ่งบรรยากาศอบอุ่นชื่นมื่นพร้อมหน้าพร้อมตาสุดๆ แต่ดูเหมือนชาวเน็ตบางส่วนจะไม่ชื่นมื่นไปกับภาพที่เห็น เพราะมีบางคนไร้มารยาทแห่เข้ามาแซะประมาณน่าจะมีแต่คนในครอบครัว ในขณะที่อีกคอมเมนต์ถามหาสาวอั้มพัชราภาที่กำลังคบหากับหนุ่มพกพี่ชายของหนุ่มณัยซะงั้น โดยมีคอมเมนต์ดังกล่าวเข้ามาคอมเมนต์ถามหาสาวอั้มกลางไอจีของคุณพ่อไฮโซณัยเอาไว้ว่าน่ารักค่ะรูปครอบครัวก็ควรจะมีแต่คนในครอบครัวนะคะ ในขณะที่มีชาวเน็ตอีกฝั่งเข้ามาตอบคืนแทนสาวแต้วโดยบอกว่าควรหรือไม่ควรมายุ่งอะไรกับเขา คนที่ไม่ควรคือคุณมาบอกคนอื่น ว่าควรจะหรือไม่ควรจะเสร่อมากจริง และมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อีกว่าอยากให้พี่อั้มมาถ่ายรูปด้วยจังค่ะ คุณอั้มคือความรู้กาลเทศะและเพียบพร้อมทุกๆด้านค่ะ กลายเป็นจุดชนวนดราม่าให้เกิดขึ้นไปซะงั้น